อำเภอหัวไทรครับ ซึ่งแน่นอนตอนนี้นะครับลมแรงมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตามรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบอกว่า
จากการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศ
พายุปา จะ
ที่ส่งผลกระทบทั้งโลก เกิดปรากฏการณ์แอลนิโญ ลานิญา ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของภัยพิบัติ น้ำท่วม น้ำแล้ง ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแนวโน้มจะมีความถี่มากขึ้น สำหรับประเทศไทยก็เกิดปรากฏการณ์นี้ทุกภูมิภาค ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน การเตรียมความพร้อมเพื่อการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำแล้ง โดยเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคมมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ
เริ่มความเข้มข้นมา ธาตุตะกอนหนักเนี่ยมันจะปนเปื้อนอยู่ในสิ่งที่ เรา
สำหรับพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดนะครับ 356,210 ไร่นะครับ ประกอบด้วยพื้นที่ที่อยู่ในอำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 7 อำเภอนะครับ พื้นที่รับผิดชอบก็อย่างเช่น อำเภอนพิตำนะครับเจ้าในพื้นที่รับผิดชอบก็จะมีน้ำตกกรุงชิงนะครับป่ากรุงชิงนะครับอำเภอนพิตำและถัดมาเป็นอำเภอพรหมคีรีนะครับก็จะมีน้ำตกในพื้นที่รับผิดชอบคือน้ำตกไอ้เขียวน้ำตกพรหมโลกนะครับแล้วก็ถัดมาที่อำเภอเมืองก็ตำบลท่างิ้วนะครับอำเภอเมืองนะครับสำหรับ เส้นหลักของคลองเนี่ยอย่างเช่นในพื้นที่ คีรีวงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับในปัจจุบันนะครับพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากของอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเนี่ยทั้งพื้นที่300,000 กว่าไร่เนี่ยพื้นที่ที่ราษฎรทำกินเกือบ 40,000 ไร่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าพื้นที่อุทยานครับแห่งชาติเขาหลวงเนี่ยเป็น โซนไข่แดงแล้วก็จะมีราษฎรใช้น้ำอยู่ด้านบน คนที่ใช้น้ำรุ่นเราเองหรือว่าคนใช้น้ำรุ่นหลังๆเองไม่ว่าจะเป็นเยาวชนซึ่งจะเป็นผู้ใช้น้ำใช้ทรัพยากรในอนาคตต่อไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการใช้ทรัพยากรน้ำจะเป็นปัจจัยสำคัญในการอนุรักษ์ ทรัพยากรให้สู่รุ่นหลัง
ด้วยระยะทางการไหลของน้ำจากเทือกเขาหลวงถึงอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยรวม 60 กิโลเมตรเศษ ตามความคดเคี้ยวของสายคลองในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลาก น้ำป่าจะไหลลงคลองสามสายหลักที่ผ่านตัวเมืองนครศรีธรรมราช ใช้เวลาแค่ 3-4 ชั่วโมงโดยเฉลี่ย เมื่อปีพุทธศักราช 2560 เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง สร้างความเสียหายมากมาย โดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช คณะทำงานสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับเครือข่ายฝายมีชีวิต และเครือข่ายรับมือภัยพิบัติ ร่วมกำหนดประเด็นขับเคลื่อนเพื่อกำหนดแนวนโยบาย การจัดการน้ำทั้งระบบ กับการสนับสนุนการสร้างฝายมีชีวิต และการจัดทำธรรมนูญฝายมีชีวิต
เพราะฉะนั้น ชุมชนเองจะต้องมีกฎกติกาในการร่วมกันรักษาเพราะว่าสังคมเนี่ยมันประกอบกันด้วยคนหลายภาคส่วนหลายความคิดมีความแตกต่างมีความหลากหลายเพราะฉะนั้น
จนได้ยกระดับเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อการแก้ไขปัญหา ด้วยการจัดการระบบน้ำในชุมชน
เราจะอยู่ให้ได้เพื่อความท่ามกลางความหลากหลายได้อย่างไรก็เลยต้องมีกติกาในการอยู่ร่วมกัน
ด้วยการสร้างฝายมีชีวิต
หลังจากสร้าง แล้วเราก็ได้ใช้ แล้วเรารู้ว่ามันจะนำไปสู่ขั้นตอนของความเสื่อมโทรมนั้นเราก็ต้องมีกฎกติกาขึ้นมาเพื่อรักษาไม่ให้นำไปสู่ขั้นตอนของความเสื่อมโทรมได้เร็ว
23 กุมภาพันธ์ผมได้เป็นตัวแทนของอำเภอนาบอนไปรับโครงการหาประสานสืบสานเกษตรติดที่ม้อยที่โรงเรียนรามากาเดนกรุงเทพ โอ้หลังจากนั้นซึ่งอาจารย์สมเด็จก็มาแนะนำวิธีทำน้ำทำ วิธีเก็บน้ำซึ่งก็ลุงก็รองมาช่วยแนะนำให้การทำรั้วชายไม้ไผ่ที่ขาดโครงขาดไฟ ก็ดีใจมาก เพราะว่าผมอยากได้เพราะมันดูแรงๆเองมานักเรียว โมโตก็ช่วยไม่ได้เลย <laughs> ช่วยไม่ได้ช่วยเรื่องน้ำไอ้นี่มีผลดีก็ว่าน้ำเด็กได้เล่นน้ำก็ได้ครึ่งหมาซึ่ง เช่นว่าส่วนเรียนของรุ่นคนเรียนส่วนโหก็ลุงสัตว์เนื้อ กาปีที่ผ่านมาไม่ได้กินผมไม่มีน้ำแรงเกิน พอมาปีนี้ก็ได้กินพอใจได้ที่
ครับสำหรับการ ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการสร้างฝายมีชีวิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นนโยบายของกองทัพบกนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะครับซึ่งกองทัพบกได้ให้นโยบายว่า หากประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับให้ทางกองทัพนะครับ จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือโดยทันทีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝายมีชีวิต นะครับ ท่านแม่ทัพภาคที่4ท่านพลโทปิยวัฒน์นาควานิชนะครับท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการสร้างฝายมีชีวิตเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ท่าน สั่งการให้ จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือ นะครับ สนับสนุน ประชาชนในการสร้างฝายมีชีวิตเนื่องจากฝายมีชีวิตเนี่ยเป็นการเริ่มต้นจากประชาชนเป็นความต้องการของประชาชนโดยแท้จริง นะครับสำหรับการทำธรรมนูญฝายนะครับธรรมนูญคลองหรือว่ากติกาของชุมชนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างความปรองดองความสามัคคีในชุมชนนะครับเพราะชุมชนจะมีกติกานะครับเป็นของตนเองนะครับ เหมือนกับว่า พื้นคลองหรือพื้นน้ำนะครับคลองต่างๆเนี่ยนะครับจากเดิมเป็นของส่วนราชการต่างๆนะครับแต่พอเรามีกติกามีธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับโดยการรับรองหรือยอมรับของ ผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอนะครับถือว่า น้ำเนี่ยเป็นของเราแล้วนะครับ ส่วนราชการก็ต้องยกให้เรานะครับบริหารจัดการเองนะครับ
ในขณะเดียวกันทางภาครัฐ โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กรมชลประทาน ได้หยิบยกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการขุดคลองเลี่ยงเมือง จากคลองท่าดี เริ่มต้นที่ตำบลชัยมนตรี ขุดใหม่จำนวน1สาย และคลองสาขาขุดใหม่ และปรับปรุงคลองเดิมอีก2สาย รวม3สาย ลงทะเลที่ปากอ่าวปากนคร ระยะทางกว่า 18.64 ตารางกิโลเมตร งบประมาณรวม 9,580 ล้านบาท ซึ่งจากข้อมูลหลังจากโครงการเสร็จสิ้น จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองนครศรีธรรมราชได้เป็นอย่างดี
โครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ความเป็นมาเนี่ยเกิดมาเนื่องจากว่าท่านคงจำได้ว่าในปี 2531 เนี่ยเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัดเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่หนักสุดก็น่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชนะครับก็มี ภูเขาดินโคลนถล่มที่พิปูนอะไรต่างๆพวกนี้ฮะแล้วก็น้ำก็ท่วมตัวเมืองนครศรีธรรมราชด้วย
ครับ
นครศรีธรรมราชเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่ส่วนราชการโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเนี่ยฮะถ้าท่วมทีไรเนี่ยโอ้ลำบากมากนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนราชการสถานศึกษาหรือแม้แต่กระทั่งห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้าเลย
ครับ ครับ
นะครับก็พอเราทำเวทีประชาคมอะไรต่างๆแล้วก็ไม่เป็นที่ยินยอมนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องให้มันไหลมาทางคลองท่าดีกับหยวดนี่แหละ
อืม
ที่ตรงนี้แต่นี้พอในปี
ครับ
46 หลังจากที่ออกแบบเสร็จประเมินราคาเสร็จได้ประมาณ 5,600 ล้านเนี่ย ก็ต้องมีการแบ่งความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆแล้วก็คือว่าในเรื่องของการขุดลอกคูคลองอะไรที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่ากรมรับผิดชอบเจ้าท่ารับไป
อ่าครับ
อยู่ในส่วนของอบต.อยู่ในส่วนของโยธาธิการโยธาธิการรับไป
ครับ
ที่อยู่ในเทศบาลเทศบาลรับไป
จากข้อมูลและรูปธรรมของการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ทั้งในภาคส่วนของภาคประชาสังคม ที่มองถึงวิถีชีวิตกับการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า และการรักษาไว้ซึ่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ และกำหนดเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อเสนอต่อหน่วยงานนโยบายระดับจังหวัด กับการจัดการน้ำของภาครัฐที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ทั้งสองส่วน อาจจะมีผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบที่ไม่เท่ากัน แต่โดยภาพรวมก็เป็นการจัดการน้ำให้เหมาะสม โจทย์ต่อไปจะทำอย่างไรให้แนวปฏิบัติเรื่องของการจัดการน้ำทั้งภาคส่วนของประชาสังคมกับภาครัฐ บูรณาการและหาทางออกร่วมกัน เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างยั่งยืน